ความเดิมตอนที่แล้ว
แล้วนั่นก็มีโลโก้เนี้ยใช่พวกเนี้ยอุ๊บ ปากมือคอ What the fuck ไททันนะ มีโมอนิมานี่นะ ปาดนิ้ว แปลงร่างอ้าว <laughs> ตัวมังกรนี่เอง What the fuck
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
あ、青月。
eito เหรอ
僕の考えは変わってないよ。司令の言葉を鵜呑みにして戦うことには反対だ。
อย่าจะผิดนะเว้ย ไม่มาเพราะว่าเชื่อสิ่งเซอร์เลยพูดนะ
でも、匠君は言ってくれたよね。
แต่สิ่งที่เธอพูดกับฉันต่างหากล่ะ takumi
意見や考え方は違っても、
ต่อให้ไม่เห็นด้วยมึงอย่างก็ตามเพื่อนเป็นเพื่อนกันเนาะ
僕らは仲間だ。あれ、
มีความสุขไหมรู้ป่ะที่ได้ยินคำนั้นน่ะ
嬉しかったんだ。僕のことを仲間って言ってくれてさ。
ไม่ได้เห็นใครเรียกฉันเพื่อนนานรู้ไหม
仲間なら、共に助け合って生きていかないとね。
เพื่อนช่วยกันเนาะใช่ไหมล่ะ
だから、
เย่
僕は戦うよ。
แต่ใจจะสู้พร้อมกันนะครับผมด้วย
みんなを守るために戦う。
ผมจะสิ่งอยากปกป้องนะครับผมด้วยเพื่อนเนาะ
これ以上、みんなが傷つくのを黙って見ていられない。
ตาย รู้สึกตาย
みんなは僕の大切な仲間だから。
รู้สึกเสี่ยงตายกว่าเดิมแล้วตอนนี้จะอยู่เฉยปล่อยเพื่อนเจ็บไม่ได้นะจะสู้เคียงข้างทุกคนจะกลับบ้านด้วยกันด้วยไง แต่มันเลือดออกตาออกปากออกจมูก โอ้ยปวดเลือดเหลือเกินเนี่ยพลังมิตรภาพเยอะเกินไปแล้วมันกลายเป็นอนิเมะแนวโชเนนแต่เมื่อไหร่กันแน่วะเนี่ย
やるじゃねえか青月。
ตรงนี้สิวะเห็นด้วยเหมือนกันเลยแต่เขาก็เห็นด้วยนะเขาพูดมันเลี่ยนมากเลยด้วยเช่นกันนะ
タイガーどうか。
助かったよ、青月。
เยี่ยมเลย eito รู้เธอต้องมานะ
うん、待たせたね。ここからは僕も一緒に戦うよ。
เท่าที่ใช้เวลานานนะแต่จะตอบแทนเต็มที่กับเวลาที่เสียไปนะ
怖いけど大丈夫。仲間のためだと思うと
เมื่อกี้ทำไมไม่กลัวเราด้วยเช่นกันแต่ไม่เป็นไรนะตอนนี้คิดว่าทุกคนจะเชื่อใจฉันได้ความกล้าอะไรมันรู้เช่นกันนะ
不思議と勇気が湧いてくるんだ。これが
มิตรภาพที่แท้จริงนั้น
友情ってやつなんだね。
เป็นงี้เนาะ เห็นด้วยเลยคำพูดสไตล์เล่นๆเงี้ยไม่โอเค
よし、戦力アップしたところで今度こそあいつにとどめを刺してやろうぜ。
<laughs> พลังมิตรภาพจริงจัง กับเข้าเกมได้แล้วนะแก มีนักสู้คนใหม่มาในทีมด้วยเช่นกันนะเป็นจัดการผู้บัญชาการได้ไงด้วย
ああ、こんなところで全滅してたまるか。
ใช่ ให้ผู้ลุกมาไม่ได้เลยขาดนะ
私に騙し討ちなんてしたこと、
เล่นทีเผลอเงี้ยมาแพ้ไม่ได้แล้วแกรู้เปล่า
身をもって後悔させてあげるわ。
จะให้เสียใจเต็มที่นะรู้ไหมที่แบบบวกกันเงี้ย
行こう、戦おう。
ใช่แล้ว
みんなで一緒に
<laughs> พูดคำเล่นต่อไปไม่หยุดจริง
生きて帰るために。
ป้องคนที่พวกเรารักจะกลับบ้านด้วยกันได้ไงด้วยกันด้วยต้องสู้นะ eito เอาจริงมากในการพูดตาเลี่ยนๆเนาะโอเค ของจริงมาแล้ว <laughs> แล้วก็ปล่อยพลังว่าอย่างนี้เลย อ่ะ วันนี้มี5แล้ว โหเยอะโหเยอะมาก ห้ามไม่ใครตายนะโอเค มา eito Special Fortune Telling พลังพิเศษในการทำนายดวงอ่ะ use gain ถ้าสุ่มเอฟเฟกต์พิเศษแบบสุ่ม what the fuck is this
いつで も 行けるよ。
eito เป็นโจมตีที่สุ่มเอฟเฟกต์ buff แบบสุ่มได้ attack บวก1 armor บวก1หรือว่า fatigue เหรอ ฮะ fatigue ก็ได้เหรอ skill special fortune telling ของเขาได้ damage แหละโห โมดาว น่าสนใจ3กับ5 3ไม่ดีเลขมันไม่ใช่เลขแบบ ต้องเป็นตัว support หลังจากคนอื่นเขาอะ ผมไม่น่าจริงใช้ Vortex จริงนะผมรู้สึกว่าพลาดไปจริง
砕け散りなさい。
มันเวฟต้องดูดี
もう壊れちゃったの？
มันเล ชักอันนี้เขาจะเปลี่ยนตอนนี้นะ ลองก็ได้เราดู buff นะโอเค บาท เนี่ย buff อะไรปะ ลูกกำปั้นนี่คือ
うん、任せて。
อ๋อเนี่ย attack up มันได้แค่ turn นั้นปะถ้าได้ turn ดีก็ได้ต้องรอดู ทีนี้ก็เดี๋ยวปัดนี่กันไหมจะได้ turn เพิ่ม ก็ได้มั้ง ลองดู ได้เกาะได้ turn ตรงนี้ยื้อไว้ ที่พยายามปกป้องตัวนี่ก่อนนะเผื่อมันมาแล้วตีรัวๆลึกๆเป็นหลัก ก็ตียาไกลทีนึงด้วยเดี๋ยวตีต่อเลย มาฝั่งนี้ก็ได้ ให้มันห่างๆ อยู่ด้วยกันตรงนี้โอเคแล้วรอดูท่าทีโดยรวม บุกมาตรงนั้นมันมองผ่าน ตีกระจายกระจายกัน โอ้ โหมันตีเยอะโหเยอะมาก โอ้โหอะไร มีฮิวเหรอมันจะมีฮิวด้วยโอ้ my god นี่โดนล้อมโดนล้อมโอเคไหมหาวิธีออกได้แหละเปิดก่อนนะโอเค
これはどう？
เทเต็ม
あっけないわね。
อ่ะเปิดก่อนมั้งเพื่อจะดีคิดว่าอ๋อเมื่อกี้มันไม่เหนื่อยปะ ที่มันสุ่ม fatigue ไงอาจจะไม่เหนื่อยด้วย ผมว่า ต้องตีเปิดทางแน่ๆแหละ เอางี้กันนะตัวนี้กันนะ
行くぞ。
เปิดทางตรงนี้ อันนี้กันนะโอเคแล้วเปิดทางฝั่งนี้ก่อน เอาตัวตีโอ้ my god เอาถึงนะโอเคตรงนี้ถ้าตีเหลือ3แล้วตีต่อได้แล้วนี้กันนะโอเคนี้ก่อนมันเสี่ยงกันไปผมว่า เอา save ไปก่อน ถึงค่อยว่ากันตัวนี้เดี๋ยวนะดึง special attack
任せて。
อ๋อเป็นสีโอ้ ดูดีนะผมว่าดูดีไว้นี่ไว้เปิดเคลียร์หมู่แล้วก็ได้ แต้มเยอะด้วยตอนนี้ใช้ กับเป้าหมายที่ตำแหน่งที่ดีเนี่ย มา
仕留めさせてもらうよ。
เอาท่าใหม่ครับเอาท่าใหม่ พายุ อย่างโหดนั่นแหละตรงนี้
少し役に立てたかな。
AP เพิ่ม ดันช่างมันตอนนี้ทุกคนเหนื่อยอยู่ผมจะ
始めるわよ。
ให้ตัวนี้พักก่อนเนาะโอเคแล้วก็ฮิว fatigue แล้วก็เดินไปตัวล่างเพื่อที่จะจัดการได้ turn เพิ่มอีกทีนึงด้วย
始めるわ。
อ่ะอย่างนี้น่าจะดีกว่าเพื่อความปลอดภัย โดยรวมได้เกาะได้
砕け散りなさい。
เกียร์ตัวใหญ่ทุกตัว
もう壊れちゃったの？
เหลือ2ตัวนี้เคลื่อนที่ได้ทั่วเนาะเพื่อเอา AP ได้ ตรงนี้คงไม่ทันแล้วนะอาจจะโดน damage ไปไม่เป็นไร อ๋อมัน buff นี่อ๋อรองเท้ามันไม่ใช่ buff AP เป็น buff speed up ใกล้ตัวใหญ่อันตรายอยู่ ทำตรงนี้ไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้วงั้นก็ ห่างนิดหน่อยก็ได้ห่างนิดนึงผมอยากห่าง <laughs> ดีกว่านะโอเคเพื่อเก็บตัวเล็กก่อน มันคงเดินมาตามเราเนาะมันก็ไม่ตามฐานได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้อะ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวดู <laughs> ความคืบหน้าฝั่งประตูเป็นไงบ้างรอบต่อไป ปุกไปแล้วเนี่ย ตี2เหลือ6ตรงนั้นนะตัวดารุมิ ตีเยอะตีเยอะ ฮ่าที่ปัญหาอยู่ที่เราทำไงให้ตอดนี้ได้ดีๆโดยที่ไม่โดน damage เยอะเกินไป ตอนนี้ฝั่งนี้ได้เนาะเคลียร์ฝั่งนี้หมดก่อน ปกป้องฐานโอเคอย่างนี้น่าจะปลอดภัย ทีนี้ก็เดินนิดหน่อยมาเคลียร์ฝั่งนี้ให้ได้ก่อนนิดนึงแล้วก็ได้ damage รัวด้วย มันหันมาฝั่งนี้แต่ตอนนั้นปลอดภัยนะไม่น่าเป็นไรผมไม่ชัวร์ผมคิดว่า defense ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เลือดน้อยเสี่ยงตาย รอท่าทีก่อนนะโอเค ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ มันมาโอเคมาไกลมาก วู้ วู้เหลือ5โอเคตอนนี้เหลือ5แต่ตัน <laughs> รอฟื้นยัง ฟื้นแล้วนะงั้นเราไปปราบเคลียร์หมู่ไหมก่อนนะโอเค ไม่เหลือ monster แล้วที่นี้ต้องให้ตัวนี้มาตีนั่นแหละตีตัวใหญ่แต่ตัวนี้จะโดน damage เอาไงดี เปิดเกาะก็ได้เนาะ damage ตอนนี้เท่าไหร่นะ2ได้ไหม มันไม่น่าจะฆ่าเราตายตอนนี้นะผมมาถ้าเกิดผมเปิดเกาะตอนนี้น่าจะได้อยู่
まだ終わってない。守りを固めよう。
แล้วให้ตัวนั้นตี อย่างนี้น่าจะดีกว่า safe กว่าอันดับหนึ่งแล้วค่อยต่อทีละนั่นแหละทีละ5ประมาณนี้แล้วกันนะโอเคดีกว่า มันต่ออันหนึ่งแล้วก็ turn ตี2 turn นะของมันมาฝั่งนี้แทนเอา เหลือ5เท่าเดิม ผมใช้ ulti ตอนท้ายแหละผมคิดว่าได้อยู่มุมนี้จะเสี่ยงตัวเราเนาะเสี่ยงเราผมว่าผมแถบนี้
俺に任せろ。
อย่างนี้ได้ปะตัวนี้มันยัดตีกว้างไง มันจะหมุนไม่โดนไงนึกออกปะ เนี่ยได้อยู่ได้อยู่ เหลือ28เอางี้ไปหาใกล้แล้วก็ตีก่อนนะตรงนี้แล้วผมจะกดเกาะนะโอเค ให้ช่วงปลอดภัยดีกว่า มีเลือดก็เสี่ยงก็เปิดเกาะแล้วรอเธอหน้า มา ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้มันลงข้างล่างวะ ชิบหายโอเคเดี๋ยวพีชีพผมนะต้องพีชีพแล้ว ขั้นนี้แล้วพีเลยก็ได้ผมว่าทำเพื่อทีมทำเพื่อทีม
ないんだ。
มาฆ่ามัน
あとは任せたよ。
Rotate เพิ่มเนี่ย มินนะฝากขึ้นลงศพไปลองทดลองตายรอบหนึ่งกว่าไป ไนท์คิวมันจะได้ก็ต่อเมื่อต้องมีตัวตายได้ไหมไม่ชัวร์ แต่จะลอง <laughs> ดู5 ปาด13 special ตัวนี้ เหลือ7เนาะ ปาดไป ulti ปึ๊บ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 6
あとは任せたぞ。
ว่าตัวนี้ก่อนอย่างที่ว่าตัวที่เลือดน้อยชัวร์ปลอดภัยกว่าเราหันมาตรงนี้แล้วเนี่ยปาดได้ละหนึ่ง งั้นมอไซค์ นั่นแหละ มันตี <laughs> โอเคมันตีเมื่อกี้ใกล้ไปคนห่างกว่านี้เนาะโอเค อ่ะสุดท้ายครูเดสราเมนลารีสอร์ท ไป ฆ่ามัน พีชีพพีชีพพีชีพนั่นแหละเรียบร้อยได้คิวแล้วก็ได้ตายด้วย ตายคู่ไม่เป็นไรนะผมว่าใช่ไหมไม่น่าเป็นไรคิดว่านะ ไม่ถือว่าตายได้ถ้าเกิดชนะปะไม่รู้กัน อ่ะลายไปแล้ว อ๋อชนะ อ๋อได้คนจากการชนะบอสเหรอ อ๋อ
今度こそ倒したんだよな。
พอชนะคราวนี้ได้ใช่ไหมเนี่ยใช่หรือเปล่า
あいつ元の人型に戻ったね。
กับเวลาคนแล้วแฮะ
でもなんか
ใช้พลังหมดไปแล้วนะฉันว่า
あいつが使ってた力って
ซึ่งก็หมายความว่า
僕らの学力と似てなかった。
ผู้ชาการพลังคล้ายๆกับพลังเลือดปะเนี่ย
誰にもそう思った。
เธอก็เห็นเหมือนกันเนาะ
似てる
ไม่ได้แค่เหมือนกันเฉยๆด้วยเช่นกันนะ
まんまだよ。
เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยด้วยอ่ะ
こいつは何者なんだ。
เห็นผู้ชาการถึงได้พิเศษกันแน่เนี่ย
部隊長って司令は言ってた。
ซึ่งเลยคนบอกพวกเรานะเรื่องเนี้ย
他の進行生とは違ってまるで人間みてえだし、
แค่ปีศาจก็แปลกพอแล้วด้วยแต่ตอนเนี้ย
学力みてえな力まで使いやがってよ。
กับรับมือสิ่งที่เหมือนพวกเราเฉยเลยนะ ทำกันด้วยเหรอ
静原は何か知らないのか。
hiruko รู้อะไรเรื่องพวกนี้หรือเปล่าเนี่ย
人型の進行生なんて初めて。
ไม่เคยเห็นผู้รูปร่างคนมาก่อนด้วยซ้ำนะตอนอยู่ที่บ้านอ่ะในกรณีนี้ก็ไม่รู้เหมือนกับพวกเธอนะ
私にもわからない。
静原でもわからないのか。
แย่เลยให้ตายสิ
で、こいつをどうすんだ。
จะเอามันต่อดีล่ะ
死んでねえみてえ。
ตื้อมันไหมล่ะ ไม่ตายนะ
アーム属性。
ฮะ
なんだ。
มันพูดเหรอเนี่ย
おいこら、何言ってやがんだ。
แกพูดอะไรกันแน่ฮะ
意味わかんねえぞ、ちゃんと喋れや。
แต่พวกเราหรือเปล่าใช่ไหมล่ะผู้สาวคนสิวะ
これ命乞いしてるんじゃない。
มันขอให้ปานนี้ปะเนี่ย
命乞い。
อยากให้ไว้ชีวิตมันไหมเหรอ ไอเนี่ย คือถ้าคิดในแง่ที่ผมเคยสงสัยว่าจะมีกลุ่มหนึ่งที่ แข่งพวกเราไงเนี่ยผมคิดว่าเป็นกลุ่มที่แข่งพวกเราคือโรงเรียนอื่นนะไม่ใช่โรงเรียนเรา ตอนแรกคิดว่าเป็นกลุ่มในโรงเรียนเราด้วยกันฮ่า จริงของ eito นะ แต่จริงของ eito ก็ได้นะ เพราะไม่เข้าใจคำพูดของผู้บัญชาการแต่มันหายใจรวนเรมากเสียงมันสั่นกลัวสิ้นหวังได้เช่นกันอ่ะ
さっさと殺すわよ。
รีบข้ามเถอะนะ ว่าไงนะ
何を驚いているの？こいつは敵なんだから
ไม่ชัดเหรอเนี่ยนี่สงครามเว้ยนี่เหนือศัตรูพวกเรานะ
殺して普通じゃない。
รู้แค่นี้ก็พอแล้ว
敵に同情なんかしても時間の無駄だわ。
เพื่อนเข้าใจหรือว่าสงสารมันนั้นเสียเวลาเปล่านะ
早いところ殺してしまいましょう。
ใครได้ข้ามมันทีสิจะจบที่ทีนะ แต่ว่า
でも。
あなたたちができないなら私がやるわ。
ถ้าไม่ทำแล้วก็จะทำก็ได้นะ
それでいいでしょ。
ถอยไปซะ ใครชันที่ลงกำลังพยายามที่จะคิดคำพูดที่เขารู้สึกตัวเองมีออกไป hiruko พูดด้วยสัมผัสแห่งความมั่นใจและตั้งปณิธานมั่นตอนนี้เขาหาผู้บัญชาการที่ล่วงหล่นไป อะไรวะนะแดง อ๋อนี่ โอ้ฉากนี้เห็นใน teaser มุมมองของผู้จัดการเหรอ คนนี้จะเอาฮะ finishing blow คนที่ปิดฉากเหรอ ใช้ท่าปิดฉากจากการปิดฉากผู้จัดการดูดพลังอ๋อดูดพลัง boost skill แล้วก็ voltage ได้ฮะ voltage gain rate เหรออ๋อนี่คือท่าตัวละครที่ใครเป็นคนฆ่าอันนี้เลือกไม่ได้เพราะว่าตามเนื้อเรื่องคือไม่แยกกันฆ่ามีแค่คนเดียวที่ทำก็คือตอนนี้
やってあげる。
ให้ดูตัวอย่างhiruko โอ้ my god ว้าว สาวยันมาเองนะโอเค โอ้ my god ว้าว
うん。
เลือดหลั่งไหลดูพลังรับพลัง voltage แบบ
最高だわ。
ว้าวว้าว น่าสนใจมาก Extermination กำจัดเรียบร้อยแล้ว ฮู้บอยกินน่าสนใจมากนะโอเค นี่ไงhirukoได้พลัง boost พลังเลือด Special Attack หมวดหนึ่งแล้วก็ voltage gain 10% Special Attack นี่คือ ไม่รู้อะไรกันแน่นะพี่ อะไรกันแน่วะเนี่ยเธอดูพลังมันเหรอ มันนั่นแหละแก ไม่รู้วิธีการเหมือนกันนะแต่ว่ารู้สึกเก่งกว่าเดิมแล้วแฮะ บางครั้งก็ดูเหมือนว่าพลังเลือดเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยให้ตายสิมันคืออะไรกันแน่วะเนี่ย ฉันไม่รู้เหมือนกันแค่พยายามใช้เต็มที่ที่ทำได้นะ ให้ดูศพสิ โอ้โหการสภาพเหมือนมัมมี่นะแกรู้เปล่า มันเกิดกับคนที่แผ่วเนี่ย จบที่น่าเศร้าเนาะ อย่าไปแคร์ดีกว่านะพิสูจน์พวกเรานะจำได้หรือเปล่า แกพลังผู้จัดการหนึ่งพวกเราก็แน่วเนี่ยทำไมกันนะ ใครจะรู้ล่ะฮะ ปริศนามาเรื่อยให้ตายสิไปถามเซอร์เลไม่ได้ซ้ำนะตอนนี้ ทำไมเหรอเขาหายไปแล้วเนี่ยเอาไม่รู้เหรอ อ๋อจริงด้วยตอนนั้นไม่อยู่นี่นะ ไม่รู้เนาะ รู้อะไรเหรอเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย
ああ。
เป็นอย่างนี้นะ เป็นดินชีเลยแก11 turn defense 92% เนี่ย nice kill ได้2 nice kill คือแปลว่าฆ่าตัวเองตายแล้วไม่เกี่ยวกับว่า ฆ่า monster หรือเปล่านะโอเคดีแล้วได้ 1,590 BP ฮู้บอย ฮะไม่มีทาง ให้ดูซาก
なんで司令がこんなことに。
เซอร์เลตายแล้วเหรอได้ไงกันน่ะ
あのかけらを見つけた時、
ตอนที่เจอเศษของเหรียญเขา
何かあったんじゃないかとは思ったけど。
ก็คิดว่าเกิดอย่างขึ้นแน่ๆแหละแต่คิดว่าจะเป็นซากนี้นะ
まさか
เคยทำกันแน่เนี่ย
こんな。
เพราะหลักฐานที่พวกเราได้มาเลยหาตัวเซอร์เลเจอนะ แต่ไม่คิดว่าเป็นอย่างนี้มาก่อนด้วยซ้ำเลยนะ
あ？
ถ้าเขาลงที่มีกับเขาล่ะเขาจะให้พวกเรากลับบ้านถ้าเกิดว่าผ่านไป100 วันนะ
あ。
แถมบอกความจริงพวกเราทุกอย่างด้วยเช่นกันน่ะ
ああ。
ตอนนี้มีทางรู้ว่าพวกเราถูกเลือกพลกันแน่หรืออะไรถูกเก็บไว้ในห้องกันแน่ซ้ำนะ
ああ。
ไหนแน่บอกนายไม่เชื่อสิ่งที่เซอร์เลยพูดไงพวกเราไงล่ะ ก็เคยไม่เชื่อนะแต่พอได้รู้ว่ามีทางกลับไปด้วยตัวเองได้แล้วก็รู้เลยว่าเขาพูดจริงนะ
ああ。
ที่เขาจะบอกพวกเราต่อไป ควรค่าแก่การรับฟังแหละฉันว่า เขาจะมีตัวสำรองหรือเปล่านะอีกด้านหนึ่งที่คนอื่นคุมไว้โดดไปอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะคุมใหม่ก็ได้นะ ถ้ามีจริงนะก็ทำไปแล้วนะ จริงด้วยขอโทษครับ คนขังเดี๋ยวผมไว้นะที่ถามโง่งี้ด้วยเช่นกันน่ะ
いや。
ไม่ดีกว่าเดิมเลยให้ตายสิ เจ๊พวกเราอยู่ที่นี่มีใครสั่งการพวกเราทำอะไรต่อได้หรอเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรที่พวกเราทำกว่านี้ได้แล้วนะพิสูจน์มันชัดเจนแล้วว่าพวกเราตอนเนี้ยกับบ้านเองคงไม่ได้เนาะ อีกอย่างพวกเราต่อสู้เพื่อสู้มนุษยชาติจากทุกอย่างนั้นเช่นกันน่ะใจเลิกเฉยๆไว้โลกพังทลายไม่ได้นะ นั่นก็เติมคำอธิบายไม่ใช่เรื่องโกหกนะเพราะเราไม่ทันรู้ความจริงไปอีกแล้วด้วยอ่ะ
いや。
ให้ตายสิพูดกลับเรื่องเดิมอีกแล้วเนี่ย ขอตัวได้ไหมครับเนี่ยวันนี้ก็ลำบากพอแล้วนะต้องหลับรักษาความสวยเข้าไว้นะแกรู้เปล่า นายก็อยู่สถานการณ์นี้เหมือนกันด้วยนะรู้ไหม วันนี้พี่ไม่ทำอะไรเลยนะคะ คืนนี้หลับพักผ่อนเต็มอิ่มน่าจะช่วยพวกเราให้คิดได้ดีกว่านี้นะ คืนนี้ต่อไปแล้วก็จะดึกกว่านี้ได้พวกจะเหนื่อยกันหมดนะด้วย
ああ。
ตามตรงเลยนะว่าหลังจากทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาแล้วแล้วรู้สึกขาสั่นกว่าเดิมแล้วด้วยเช่นกันนะรู้ไหม
お。
การสู้ที่ดุดันแหละใช่ วันนี้จบแค่นี้หรอ
ああ。
ใช่งั้นคนดีสุดแล้วนะขอเวลาในการประมวลผลหน่อยอ่ะ เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอเนี่ยงั้นแจ่มเลยผ่านช่วงแรกไปฉันก็ไม่ได้ฟังกันนะรู้ไหม หลังจากสำเร็จการต่อสู้ที่สองพวกเราไปได้ดีแล้วกลับไปที่ห้องพวกเราและพักผ่อนนะ ควรจะใกล้จบ prologue แล้วผมว่าตอนนี้ผมทราบข้อมูลมาเรื่อง prologue 7 วันนะฉันหมดแรงก็เลยนอนเตียงนะเจ้าโมที่เพดาน เอาแต่คิดคำถามเดิมซ้ำไปซ้ำมานะปกป้องโรงเรียนเป็นเวลา100 วันแล้วกลับบ้านได้สีเซอร์เลยพูดมา ตอนนี้เขาจากไปแล้วจะมีใครที่รับปากสิ่งที่เขาบอกไหมนะ เมื่อถึงเวลาปั๊บ มีใครโผล่มาพาพวกเรากลับไปที่อาศัยเก่าๆที่คุ้นเคยไหมนะ จะเจอกับคารุอะอีกไหมนะ คิดอีกแล้ว มีใครกดกิ่งด้วยกระดิ่งห้องเนี่ย ใครกันแน่นะ จากสถานการณ์ในท้ายน่าจะเป็น eito นะโอเค ใช่นะนี่ทุกคนอยู่ในห้องหมดเลย ให้รู้ว่าใครโอเคอยู่ห้องไหนบ้างก็ eito ไม่อยู่ในห้องคนเดียว ว่าใช่ ใช่ป่ะหรือไม่ใช่ eito ลุกขึ้นมาไปที่ประตูหน้าที่คุ้นเคยผมอะ <laughs> ว่าแล้ว นี่รบกวนนะรู้ว่ามันดึกแหละ อ๋อเฮ้ eito มีอะไรหรอ เปล่าหรอกแค่อยากขอบคุณนะ ความบ้าคลั่งที่เกิดขึ้นวันนี้ไปไม่ได้พูดขอบคุณจากใจนะด้วยซ้ำที่ผ่านมา เธอก็เวอร์ไป ถ้าจะมีอะไรแล้วก็คุณมากกว่าที่เธอออกมาช่วยพวกเราจัดการกับผู้บัญชาการนะที่กับพวกเราด้วย ในช่วงชีวิตทำไมนะ takumi ไม่ทางลืมหรอกนะที่เธอทำกับฉันด้วย ไม่ทางลืมสิ่งที่เธอทำเพื่อฉันนะ จริงๆนะไม่เป็นไรเลย ไม่ต้องทำตัวเวอร์ขนาดนี้กับฉันก็ได้นะ พอดีไม่เก่งกับผมเท่าไหร่ก็เลยใช้เวลาส่วนใหญ่กับการคิดในหัวท่านเองนะ ไม่ทำให้ผมดูเข้าถึงยากใช่ไหมครับเนี่ย แต่ว่าคุณการทำของคุณนะทำให้ผมรับรู้สิ่งสำคัญบางอย่างมาด้วย
うん。
บางครั้งอาจจะเหมือนพวกเราตัวเดียวในโลกนี้นะพยายามต่อสู้กับสิ่งที่คุมไม่ได้พยายามต่อสู้กับโชคชะตาที่ไม่อาจคุมได้เนาะ แต่ประเด็นก็คือว่า เพราะอยู่คนเดียวนี่นะไม่เชิงเนาะ ลงเป็นกลุ่มกันพวกสมัยจะไขว่คว้าทำสำเร็จในสิ่งที่คนเดียวทำไม่ได้นะไม่มีสิ่งลำบากใดที่ฝ่าไม่ได้ถ้ามีกันและกันเนาะ <laughs> เป็นภาพจริงๆจังเลยกันนะ <laughs> เกินไปแล้วเรียกเหลือเกิน ไม่ได้เห็นด้วยกับเขานะแต่ได้ยินเขาพูดออกมาชัดเจนอย่างนั้นแล้วมันส่งไม่ถูกเลยให้ตายแล้วสิ แต่มีพลังเลือดได้อีกด้วยถ้าพวกเราไม่คิดเป็นอาวุธแต่คิดเป็นการปกป้องพวกเรากันเองแล้วแล้วก็ ไม่เลวร้ายเนาะ
ああ。
ใช่คงงั้นแหละ ในสถานการณ์นี้ไม่รู้พูดอะไรดีกันแน่ก็จริงนะแต่หวังว่าจะเข้าใจได้ในไม่ช้าไปด้วยกันนะ ถ้าลงพลังพวกเรา skill พวกเราความรู้พวกเรา ไปด้วยกันแล้วก็ ต้องฝ่าไปได้นะ แต่สู้เคียงข้างกับเธอต้องนี้ต้องไปด้วยเช่นกันน่ะ ต้องการฉันช่วยแล้วก็ ผมช่วยเสมอนะ ฉันเสมอนะ takumi พูดเสร็จแล้วปั๊บ eito ก็ยื่นมือมาหาฉัน ผมกับรอยยิ้มที่หน้าเขา แต่มือตอนนี้คงดูประหลาดเกินไปแถมยังดูทางการเป็นด้วยเช่นกันน่ะ น่าอายก็จริงนะแต่ก็รับคำขอเขาแหละคว้ามือเขาไว้จับอย่างแน่น ขอบคุณนะเช่นกันเลย เอาล่ะอยากให้เธอรู้ไว้นะว่าคุณได้รับฟังฉันนะ
ああ。
โอ้โทษทีต้องไปแล้วล่ะรู้สึกไม่ดีแล้วแฮะ
もう。
ไม่ควรฝืนตัวเองอย่างนี้สิโอเคไหมพักเถอะนะ พักก็ได้อะโทษทีที่รบกวนเธอดึกอย่างนี้นะ ในสวัสดีนะ takumi พรุ่งนี้เจอกัน
ああ。
พรุ่งนี้เจอกันตอนตัวเต็มกว่าไป ไม่ตายนะตอนนี้ไม่มีใครตายแล้วบูไว้ รอของจริงตอนตัวเต็มเลย สู้เพื่อนพวกเราเหรอ มันดูเลี่ยงก็จริงนะ ไอ้ตัวพูดถูกแหละ สถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างเลวร้ายนะแต่นะพวกเราก็มีกันและกันด้วย ต้องจำไว้ด้วยว่า เพราะไม่อยู่คนเดียวนะ และนี่ก็คือวันที่7ที่พวกเราอยู่ที่โรงเรียนฐานที่มาสุดท้าย วันที่สิ่งที่สองพวกเราแท้จริงเริ่มขึ้นและจบลงไปด้วยเช่นกัน <laughs> ถึงจบ demo อ๋อมันตัดอย่างนี้เลย อ๋อ มันก็คือ story ไปอาจจะมี chapter หมดนะให้ทาย มันยิงยาวจนจบแต่ว่ามันตัดให้แค่7วันให้เห็นคร่าวๆก่อนเนาะโอเค โอเค game น่าสนใจมากนะผมขอบคุณเล่นเกมนี้ ติดตามได้วันที่24 เมษายนนะผม pre-order มีแล้วด้วย อนาคตของแก๊งนี้เป็นไงบ้างนั้น รอซื้อเกมตัวเต็มแล้วตามหาก่อนนี้ได้นะผมตามนั้นเนาะโอเค อ่ะนี่ก็คือ demo คร่าวของเนี่ยไอ้แม่ตัวขวาเนี่ยไอ้ตัวขวาเดี๋ยวคงมาโผล่นะอย่างน้อยตัวซ้ายคงไม่ตาจริงเพราะตัวขวาหน้าตาน่าเกลียดมาก มันนั่นแหละเหรียญตาดูน่าจะยิ่งใหญ่กว่าเดี๋ยวเขาเอาดูแหละว่าจะไงต่อ story เนาะโอเค โอเคส่งท้ายก็ขอมาลองดูอีก choice ตัดสินใจในช่วง demo ช่วง prologue เนอะผมที่เลือกได้ว่าจะมีผลอะไรเปลี่ยนไปไหมหรือมันแค่ choice หลอกเนาะโอเค ลองไม่ทำอะไรทั้งสิ้นแล้วกันนะผม <laughs> Don't do anything ตัดสินใจ โชคชะตาอนาคตนี้ไปแล้วจะมีผลอะไรจริงหรือไม่ ว่าไงนะตอนนี้เกิดขึ้นที่ผ่านมาทั้งหมดที่อธิบายไปปฏิเสธแล้วเนี่ย แล้วไงฮะ จะเขียน review แบบกากๆใช่ไหมเนี่ยว่าเกมมันสั้นเกินไปแล้วก็ต้องการ refund ด้วย เอาสิวะ ไม่แค่หรอกเว้ย ไม่เคยชอบแกแต่แรกรู้เปล่า จบแล้ว อ๋อโอเค วน loop กลับมาบังคับให้เลือก choice อื่นแทนนะโอเค อ่ะคร่าวๆสำหรับ demo แค่นี้ ไอเนี่ยไอตัวโลโก้ตอนกดเนี่ยเห็นไหมมีโลโก้ตรงเพชรอันนี้ท่านแล้วมันขึ้นโลโก้เมื่อกี้เนาะเป็นคอมเน็ตข้างหลังนี่ด้วยข้างหลังตัวไอพวกเนี้ยเป็นตัวสอนเมื่อกี้เห็นคำพูดที่ตัว บุกมาพูดคำนี้เนาะโอเคเป็นแบบตัวสอนสไตล์ต่างดาวแต่ว่า อาจจะเป็นคนละรุ่นนี้ก็ได้ผมว่านะเป็นไปได้คนละ arc ก็ไปคนละ เรือเนี่ยอ่ะรอดูต่อไปในอนาคตเนาะโอเคแกลลี่มีไงบ้างดูสิภาพรวม อีเวนต์ ดูภาพซ้ำได้ตามที่มีทั้งหมดคร่าวๆวิดีโอ audio ก็มีด้วย อ่ะนั่นแหละเราตัวเต็มนะผมในอีกไม่ช้าไม่นานกว่านี้ วันนี้จบแค่นี้สำหรับการทดลองเล่น demo ก่อนนะผม demo ดีจริง สนใจมากๆนะโอเคปูเรื่องใน story น่าสนใจมากๆนะผมบอกเลยชอบชอบชอบ อ่ะแค่นี้แหละวันนี้ไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย